บัดนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านายณัฐพล ศิริวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคคัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตรุวนะคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยัคขคันทัปปนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 บทที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม ไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภายเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสารยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตรัตตภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคหิตวา อินทิยานิรักขันนิปันติตานิอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยกินจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ เยปุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวังภันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุ มนุกัสสามิอัฏฐภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีละหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนสาสุธา วิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวา วเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนัง อัปเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตถสุง อัปเปเกนันตมัตถขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัจจังสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสวยคา ภุมมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิราติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อิจเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตา ปัญจะสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโร ราชคหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทัตถรัตโถปสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทะมะนามามหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปัญชิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมะทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโข ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธัลลมานา อัฏฐังสุ วเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายาคุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตจะหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพรูสุริยวัจสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัปปาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูนภานาภัสสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุงเวหายสาเตวนมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอาภยันตถานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโน ทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวฑูจะเทวา สหลีจะ อสมาจะ ทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสาโว เสโถสักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริตกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะอาจุตาจะอเนชกา สุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารชหารคชามิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิกาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฏฐชาติมัคขีลังโอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยอายสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรทะมาโวมุงจินทะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุตโต ตถาโสปัญจุทาวัตติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมังปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ